สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มาค่ะ วันนี้นิดมาชวนตัดปลากันค่ะ ตัดปลาเราจะทำซูชิกันนะคะ วันนี้ วันนี้ได้ปลามาเกือบหนึ่งกิโลค่ะ เขาลดราคา เพราะว่ามันใกล้จะหมดอายุเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนี้ก็เห็นป้ายมันหมดอายุยี่สิบหกพอดี เราก็เออโอเค อยากกินพอดีแหละ ก็ยังทานได้นะคะ ปลาเราซื้อมาแบบว่าเป็นแพ็คมันใช้สำหรับทำซูชินะคะ ก็จะเป็นปลาสดอย่างนี้เลย มาตัดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตัวนี้นิดจะเอาไว้ทำมากิ หางมัน ถ้าเกิดว่าที่เป็นร้านซูชิจริงๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเขาจะไม่ตัดอย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นอยู่ในร้านบูติกเนาะที่ซื้อมา เขาจะตัดตรงนี้ออกเขาอ่า เวลาเขาตัดปลาใช่ไหมคะเนี่ย ตรงกลางตรงเนี้ยเขาจะเลาะออกให้หมดเลย แล้วเขาจะตัดแค่ครึ่งตรงเนี้ย เพราะว่าถ้าตัดอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่สวย มันจะเห็นเป็นอ่าตรงกลางมันอะแกนดำๆอะเขาจะตัดออกเลยค่ะ เอายังไง นี้ตัดดีกว่าเพื่อความสวยงาม ว่าเพื่อนๆ นี่นะคะ คือมันก็จะเป็นอีก มันจะมีสองชิ้นใช่ไหม สองด้าน เขาก็จะตัดตรงนี้ออก แต่เราก็ไม่ตัดออกหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็ทำทานกันเองเนาะ เราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นร้านจริงๆอ่ะ ร้านอาหารนะเขาตัดออกนะคะ มันไม่สวย ใช้มีดก็ไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะนิดน่ะ อาศัยว่าเคยมีประสบการณ์ทำงานร้านซูชิมานิดนึงนะคะ พี่ๆคนไทยเขาใจดีเขาสอนให้ มีดก็ไม่คม มีดหั่นซูชิจะต้องคมๆนะคะ ตัดปลา แต่ว่าปลามันนานแล้วมันเนื้อปลามันจะแตกนะคะ มันจะรู้เลยถ้าปลาใหม่มันจะไม่แตกนะอย่างเงี้ย มันจะปริออกเงี้ยก็คือปลามันนานแล้ว นี้จะทำ อ่า นิรากิ ขอตัดตรงนี้ออกก่อน มีดไม่คมเลยอ่ะ ไม่ได้ดั่งใจ ที่รับมีดนะคะ เข้าก่อน ได้กลิ่นปลา นี่ดูสิ ขนาดแบบว่าเราซื้อมาแค่นี้เรายังได้กลิ่นปลาแบบคาวคาวๆนะ แล้วคิดดูเราไปทำงานเนี่ย คนที่ทำงานร้านซูชิทั้งวี่ทั้งวันอยู่กับปลา กลับมาบ้านนี่โอ้โห กลิ่นปลาให้ลืมกับเสื้อผ้าค่ะ เราก็จะตัดไอ้ตรงกลางกลางมันออกเพราะมันไม่สวยนะคะ ได้แล้ว มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในร้านเขาก็จะตัดประมาณนี้นะคะ เป็นชิ้นอย่างนี้ เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เขาจะวางด้าน ด้านสูงเนาะ ออก ออกจากตัว ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ ลืมแล้ว ทำมานานแล้วอะ เนื้อปลาแตกมากเลยอะ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆ มันต้องทำยังไงเนี่ย โอ้ย เนื้อปลาแบบแตกอะ เราก็ตัดตามใจเราเลยนะคะ ชอบใหญ่ชอบเล็กเนาะ แต่ว่าบางๆประมาณนี้นะคะ กำลังดี ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะทำนิรากินะคะ อันไม่สวยเราก็ เอาทำเป็น ชาชิมิแล้วกันค่ะ ก็เป็นดอกไม้ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้จัดจานเป็นชาชิมิ เอาไว้ก่อน ไม่มีถุงมือแต่ว่านิดล้างแล้วนะคะ ที่จริงอ่ะมันใช้ถุงมืออ่ะมันจะทำง่าย ข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลินะคะ นิดใช้ข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียวผสมกันนิดนึง ไม่มีข้าวอ่ำ ข้าวญี่ปุ่นเนาะไม่ได้ซื้อ แต่คิดว่าคงไม่เป็นไรค่ะ ทำกินเองนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกสุข อนามัยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ดู ทำแบบง่ายๆนะคะ มันก็จะเหนียวข้าวนิดนึง เพราะว่า เราใช้ ใช้ข้าวเหนียวเนาะ ผสมกับ ผสมกับข้าวบ้านเราอะ เราก็ปรุง ปรุงข้าวนะคะ ถ้า ถ้าเราไม่อยากทำน้ำส้ม ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำตาลผสมกันนะคะ เราก็ใช้อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ซื้อมาจากร้านค้าค่ะ ที่มันเป็นขวดข้าวจะติดมือนิดนึงนะคะเพื่อนๆ โอ้ my god เหนียวเลยอ่ะ อุ้ย คือคลิปนี้นิดไม่ได้สอนการทำซูชินะคะ นิดทำให้ดู ว่าทำประมาณไหน เพราะว่ามันก็จะมีคลิปที่พี่ๆเขาที่เขาทำกันเก่งๆนะคะ แต่ว่านี้จะทำกิน ทำกินกันเองที่บ้านนะคะ แบบว่าไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรเนาะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม่เป็นก็เดี๋ยวมาสอนชาวบ้านเขาไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือเราก็ถ่ายทอดให้ดูว่ากิจวัตรประจำวันของเราทำอะไรบ้าง เราทำอาหารทำอะไรคือมันเป็นเหมือนการเป็นอยู่ในช่องของเราอะค่ะ ไม่ได้ว่าเก่งอะไรจะต้องมาสอนคนอื่นอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ ไม่ได้สอนนะคะ อย่าเข้าใจผิดเด้อ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกนะคะ ได้ความรู้บ้างสาระบ้างปะปนกันไปนะคะ ข้าวมันเหนียว เหนียวมากเลย มันก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนาะ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะ กินเลยค่ะ <laughs> อร่อยมาก เพราะว่าเนื้อปลามันหวานอะ แล้วปรุงข้าวอร่อย มันก็อร่อยอะมันก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกค่ะ เดี๋ยวเราจะก็จะไปดูกันตอนเสร็จสิ้น ไอ้ที่เราจัดจานนะคะ ข้าวติดมือ จะไม่ให้ติดมือก็ไม่ได้นะคะ มันไม่มีถุงมือ ถ้าใช้ถุงมือดีข้าวไม่ติดมือ ใส่น้ำก็ได้นะ นี่นะ ก็เอามาประมาณนี้เราก็ประกบทำฐานมันหน่อย คว่ำลง เป็นทำให้เขาตัวงอเหมือนตัวกุ้งอะค่ะ ก็จัดจัดหน่อยให้สวยงาม บีบข้าวแรงเยอะเกินไปก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาเคี้ยวแล้วมันไม่ได้อรรถรสเนาะ เราทำได้แค่นี้มันก็ยังดีกว่าเราทำไม่เป็นเนาะ เอาไว้ทำให้เด็กๆที่บ้านกิน หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยากจะกินแบบไม่อยากซื้อหากิจกรรมทำกันนะคะ มาช่วยกันทำแล้วก็กินแล้วมีความสุขค่ะ แต่ถ้าแบบว่า เร่งเร่งรีบเนาะก็ซื้อเอาแหละ แต่ถ้ามีเวลาก็เอามาทำค่ะ ที่นี่การใช้ชีวิตของคนที่นี่มันจะแตกต่างกับคนไทยนะคะ จะแตกต่างกับประเทศไทย ก็จะ ค่อนข้างมีเวลานิดนึงนะ ถ้าไม่ได้ทำงานนะคะ ถ้าทำงานเขาก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ใช่ร้านอาหารเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกร้านอาหารอย่างเงี้ยก็มีโอกาสน้อยค่ะที่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ เวลาที่คนอื่นเขาไปทานข้าวเนาะ เราต้องทำงาน เราก็ต้องยอมรับอะเนาะ ได้หลายชิ้นหลายตัวเลย ถ้าเราตัดปลาสวยนะคะ เวลาเราทำเนี่ย มันก็จะสวยออกมาตามปลาที่เราตัดนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าตัดปลาไม่สวยมันก็ไม่สวยนะคะเนี่ย เวลาเราทำ จุ๊บ ปลาเนื้อปลามันแตกอะ ดูรู้เลยปลาเก่า เดี๋ยวทำห่อไว้เยอะๆแล้วก็แช่ตู้ไว้ทานพรุ่งนี้ได้อีก ถ้าเป็นร้านเวียดนามบางร้านเนาะ เขาก็จะชอบแบบว่าตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยอะ ข้าวเยอะๆ แต่วันนี้แต่ไม่ชอบนี่ว่ามันมันใหญ่เกินไปไม่สวย นี่ชอบตัวเรียวๆยาวๆ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ไม่มั่นใจว่าเห็นไหม มันก็จะแตกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปแต่งใส่ต้นหอมใส่ผัก โรย ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบว่าปลาดิบนะคะ เราก็ทำให้มันสุกได้ค่ะ ที่บ้านก็จะกินค่อนข้างบ่อย เราก็จะมีอุปกรณ์เยอะ แต่ว่า อีตัวสาหร่ายมันหมดนะคะ ถ้าเกิดข้าวญี่ปุ่นมันข้าวเขาก็จะเป็นเม็ดใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่า เราไม่มีเราใช้ข้าวของเรานี่แหละค่ะ ดัดแปลงเอาเนาะ มันก็อร่อยได้เหมือนกันแหละค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อ ข้าวหอมมะลินี่ก็ทำยิ่งอร่อย มันนิ่มๆเนาะ ได้กี่ตัวแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าตัวแล้วค่ะ น่าจะได้สักประมาณยี่สิบตัว ถ้าเราซื้อมันก็หลายบาทอะค่ะ ได้ทำเองก็ได้กินเยอะหน่อย ซูชิของนิดก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ แต่รสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ นิดก็จะใช้อ่ามะม่วงนะคะ มะม่วงแล้วก็มีแซลมอนที่ทำมากิ แล้วก็จะมีอะโวคาโด แซลมอนนะคะ ทำมากิ นี่ก็จะเป็นนิรากินะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้นิดด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ